ค้นพบแรงบันดาลใจ เส้นทางเข้าสู่ภายในจิตวิญญาณ ก่อนอื่น ทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า แรงบันดาลใจ ระบบความคิดในการใช้ชีวิต หลักสำคัญในชีวิต แรงผลักดันให้มีชีวิตอยู่ต่อ สิ่งยึดเหนี่ยวที่เรามี คอนเซปต์ในการใช้ชีวิต กฎการทำสิ่งต่างๆ แรงจูงใจในการทำแต่ละสิ่ง สิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นแรงบันดาลใจ นั่งเงียบๆอย่างสงบ อยู่กับตัวเอง ปิดมือถือ หยุดสื่อสารในโลกโซเชียล เพื่อค้นพบ แรงจูงใจแรงบันดาลใจของคุณให้ได้ เมื่ออยู่ในความสงบ ความนิ่ง ความว่าง คุณจะรู้จักตัวเองได้ดีขึ้น ค้นให้พบ ค้นหาให้พบว่า คุณมีแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยความคิดใดเป็นหลักสำคัญ บางคน มีชีวิตอยู่เพื่อครอบครัวและคนที่เรารัก และไม่เคยที่จะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเลย บางคน ก็มีชีวิตเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข บางคน มีชีวิตเพื่อที่จะทำความดี บางคน มีชีวิตเพื่อที่จะพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นในทุกด้าน บางคน มีแรงจูงใจที่จะมีเงินให้ได้100 ล้าน 1,000 ล้าน บางคนก็มีชีวิตเพื่อความสุขของคนที่ตัวเองรักและครอบครัว บางคนมีชีวิตอยู่เพื่อหมาแมวเร่ร่อน เพื่อที่จะได้สัมผัสกับ ความรักแท้ที่ไร้เงื่อนไข บางคนมีชีวิตอยู่เพื่อหาทางสู่การหลุดพ้น บางคนมีชีวิตอยู่เพื่อสร้างโลกนี้ให้ดีขึ้น บางคนใช้ชีวิตวันต่อวัน โดยไม่ยึดหลักใดๆในการดำเนินชีวิต กฎการใช้ชีวิตของพวกเขาก็คือ การไม่มีกฎเกณฑ์ในการดำเนินชีวิต การไม่มีกฎเกณฑ์ การไม่มีหลักการ ก็สามารถเป็นแรงจูงใจและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคนบางคนได้ ค้นหาให้พบว่า คุณมีแนวทางใดที่เป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตของคุณ บางคนอาจจะมีแรงบันดาลใจในการสร้างฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น บางคนก็อาจมีหลักการดำเนินชีวิตเพื่อสร้างความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม และความถูกต้องให้เกิดขึ้นในสังคม ค้นให้ลึกในจิตใจของคุณว่า แนวคิดใด หลักการใด แรงจูงใจแรงบันดาลใจใด คือสิ่งสำคัญและมีความหมายในชีวิตที่คุณจะใช้เป็นหลักการเป็นแนวทางสำคัญสำหรับตัวคุณเอง ก่อนอื่น ตอบคำถามนี้ด้วยความซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา แรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของคุณ ไม่พลาดทุกสิ่งที่เราไม่อยากให้คุณพลาด กดติดตามเราไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ